สวัสดีค่ะติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2563 นะคะ Safety Index Future นะคะ S0M20 เรามองวันนี้แนวโน้มน่าจะแกว่งตัว sideway ถึง sideway up นะคะ ยังคงได้ sentiment เชิงบวกต่อเนื่องนะคะเรื่องของการผ่อนคลายล็อกดาวน์ของหลายๆประเทศนะคะรวมถึงของเราเองเนี่ยความคาดหวังในเรื่องของการผ่อนคลายล็อกดาวน์เฟส 3 นะคะซึ่งยังคงต้องจับตารายละเอียดนะคะจากที่ประชุมของศบคนะคะว่าจะมีกิจการใดที่ได้รับการผ่อนคลายเพิ่มเติมนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยแรงเก็งกำไรในช่วงก่อนหน้านี้ก็สะท้อนในเรื่องของการ price in ในตลาดไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ ส่งผลให้เรามองในเรื่องของ upside ของตลาดเนี่ยน่าจะเริ่มจำกัดมากขึ้นนะคะมา sentiment การลงทุนจากภายนอกเนี่ยก็ยังคงเป็นบวกได้ต่อนะคะ แต่ว่าแรงกดดันนะคะที่มีจากความขัดแย้งระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยที่ทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้น่าจะเป็นตัวจำกัดในเรื่องของ upside ของตลาด มากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะหลังจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะผ่านร่างกฎหมายสนับสนุนการคว่ำบาตรจีนในฐานะละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวมุสลิมอุยกูร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะกลับมามีน้ำหนักคาดว่าจะกลับมามีน้ำหนักต่อภาพรวมการลงทุนมากขึ้นนะคะส่งผลให้วันนี้ S50M20 นะคะ แนวโน้มปรับตัวขึ้นไปได้แต่ว่าก็มีโอกาสจะเผชิญแรงขายทำกำไรออกมาบ้างหากขึ้นทดสอบระดับประมาณ 900 แล้วก็ 910 จุดนะคะซึ่งมองเป็นแนวต้านของวันนี้ ส่วนแนวรับเรามอง 885 แล้วก็ 880 จุดนะคะกลยุทธ์การลงทุนยังแนะนำ Trading Long นะคะ S50M20 นะคะในกรอบ 888 ถึง 8910 นะคะ ส่วน Gold Online Future นะคะ GOS 20 นะคะเรามองแนวโน้มเริ่มเห็นการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะคะหลังเมื่อคืนนี้ราคาทองคำ spot เนี่ยหลุดระดับ 1,700 ไป เล็กน้อยนะคะ เรามองว่ายังมีแรงซื้อเข้ามานะคะต่อเนื่องในช่วงที่ทดสอบแนวรับบริเวณ 1,700 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ขณะที่Dollar Index นะคะปรับตัวลงหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 99 จุดนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยในเรื่องของ sentiment การลงทุนที่เป็นบวกในสินทรัพย์เสี่ยงก็อาจจะเป็นแรงกดดันกับราคาทองคำในช่วงสั้นได้ต่อ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็ยังคงค่อนข้างวิกฤตนะคะแม้ว่าหลายๆประเทศจะทยอยผ่อนคลายล็อกดาวน์ก็ตามนะคะ ขณะที่ถ้าไปดูในส่วนของ SPDR นะคะ ETF ทองคำรายใหญ่ก็มีแรงซื้อสวนเข้ามานะคะในตลาดทองคำนะคะอีก 2.34 ตัน อย่างไรก็ดีเนี่ยโดยรวมเรามองว่าตลาด ทองคำเนี่ยอาจจะยังแกว่งตัวนะคะอยู่ในกรอบ ราคาทองคำมองกรอบการเคลื่อนไหว 1,700 ถึง 1,720 นะคะขณะที่ 1,700 ก็ยังน่าจะมี แรงซื้อสะสมเข้ามาตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะที่จะประกาศออกมาคืนนี้ในฝั่งสหรัฐมีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะได้แก่ตัวเลขสินค้าคงทนนะคะ ก็คาดว่าจะหดตัว 10 ลบ 14% นะคะ GDP ไตรมาส 1 นะคะ คาดการลบ 4.8% นะคะ Initial Jobless Claim นะคะ ก็ยังอยู่ในหลักประมาณ 2 ล้านนะคะสำหรับผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน Pending Wholesale จะติดลบ 15% นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าโดยรวมตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังสะท้อนในเรื่องของผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยราคาทองคำเองเนี่ยก็น่าจะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ แนะนำให้ trading short นะคะ GOM 20 ในกรอบ 1,705 ถึง 1,725 นะคะ Block Trade Momentum Scan นะคะหุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง bullish ได้แก่ IRPC แล้วก็ไทยนะคะ ส่วน Bearish Momentum ได้แก่ CBG PTG PTGC นะคะ บ้านปูแล้วก็ Com7 ค่ะ เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ